ไปดีพี่น้อง
เอาถ้วยมาก่อนลูก
จานน้อยก็ได้
ห้องประดามเนี่ยลูก
จานใหญ่เออไม่
ลุงกี่หน่อยได้
มันมีจานใหญ่ด้วยเหรอ
เอา
พัดมี
ไหน
จานไม่ได้ถ้วย
อันนั้นมันถ้วยไม่ใช่จาน
ถ้วยไหม
ไม่ มันไม่สวย
ประดามดีวะประดาม
จานยาวๆเลยดิ
ประดาม
มันมีจานยาวอยู่บ่
มีช่อง
ปะดม
ไหน
นม
มานี่มานี่สิ
สรุปมัน
โอ้ได้จานแล้วเหรอ
ได้ประดามมาอยู่บ่
นี่เด้อมาได้ไหมนี่จาน
ฮะ
สลุสลุนจะนอนก็ล้ม
มาเอาจานจับพี่เทน
ซ่อมไม่มีบอก
ประดามคือบ่มาวะ กินน้อยเธอกี่ขาวน้อยเดียวได้สงสัย
มาดูอันหนึ่ง
ตากินมีไป
บ่ฮู้จัก
นี่ คือรู้ว่าว่ากินข้าวน้อยเดียว
เดินหน่อย
ลาบปากอีแล้วเนาะกินไหมเฮ้ย
ผัดห่อน
คนหลุดแล้ว
เนาะคือบ่อยากอยากไปหันขาอยู่ลุงเฮ็ดมาให้กินละกิน
พี่เทน อะไร
เฮ้ย อยากไปเสียเงินจุบเจ้านี่
อันนี้เขาเรียกอะไร น้ำเขาเรียกอะไร
เขาเรียกอะไรดำ
เขาเรียกอะไร
มี
ใช่เหรอ
โอ้กินหมดโต
ไม่ใช่เขาเรียกผัดไทยเหรอ
เขาเรียกว่าผี
พี่เผยที่ไหนเรียก
เอามาดูสิ
เอานี่ตกปลาปากเลย
เขาเอาไปกินคนเดียวเลย
โอ้โหกินหมดบ่น่ะ
ไปนั่งกินไปนั่งกินเลยเร็ว
กินหมด
น้ำ
พี่
บ่
เรียกมือเรียกอ้วนโอเคพอแค่นี้
เราไปนั่งกินพี่นั่งกินพี่ โอ้ย นาทีเดียวเบิด
เออ
แค่นี้เอง
ไปไปไปมัน
พอ
พี่อาเทนมานั่งกินพี่ลูก
จะเกาหัวทำไม
พี่มานั่งกินพี่แล้ว
เอามา
พี่กินพี่
ไปนั่งกินไหมไหม
วาง วางกับพื้น
ป้าน้องน้ำจะกินหมดบ่
จำพ่อลุงกินหน่อยขับรถมือเดียวอย่างว่าถอยหน้าถอยหลังอยู่
ไม่มีคนอยู่เลยเนาะไอเติ้ลเนาะ ไปเที่ยวทะเลหมดแล้ว
เราก็ไปงมหอย
ไปดู ปลากำลัง
อ๋อไอพ่อไปเที่ยวทะเล
บอกให้กินมองหนึ่งกินมองหนึ่งสู้นี่โอ้ เอา
โอ
ส้บายดี สวัสดีค่ะอืมพี่เทนสวัสดีครับ
กระดำมาแล้วบอก
โอ้หิว ปลาดำ โอ้ห้องบ่ได้ยิน พลังเอ้ย เฮ้ย
มันก็ลงไป
หลับ ห้องบ่ได้นอนเฮ้ย สายเต้นสายดีดสายเด้า
ไอเติ้ลกินเยอะเติ้ล ผัดหมี่นำลุง
จานใครจานมันบอก
โอ้โหจานไปจานมา
ปลาดำบ่ได้ยินได้เทน
มันจะไปดอกวันนี้ก๋วยเตี๋ยวโอ้ยมันหิวเข่าววะ
อืมหิวข้าว
ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ร้านก็หิวข้าวแห้ง ขอบใจบามีใช่ไหม ไอเทน ขอบคุณครับใช่ไหม ว่าได้ไหมลูก ขอบใจเด้อบามี เอ้าเกินจังว่า อ้าวไม่ได้มันอ้าว
โอเค
เอาได้ไหม ขอบใจเด้อบามี
ขอบใจจะบอกมี
อืม
หมดไปไหม
น้องดำดิ น้องดำดิ ขอบคุณค่ะบามี บามีเอามาสู่กิน แต่ไอเติ้ลนี่ว้ายอีลุงหมีมาสู่กินยังกินไม่ได้กินแต่มิมมิมเลยนะคะเฮ้ยโซพุงอีกเฮ้ยเอายังกินไปกินไปไปลำมาขึ้นมาสับ
รอแก้วน้ำแก้วน้ำมีไหม
เดี๋ยวน้ำไปไหนหมด
อยู่ข้างบน
เฮ้ย
ไปเอา
พี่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 ย่างไปเอา
ไป
ลงไปเออลงข้างล่าง
ป้าเฮ้ยญาติเบิดอยู่
เมื่อมันก็ดีกันบ่หมดติ
อ๋อ
แซ่บบ่เทน
ไอ้ติ้ง
หื
นอนแล้วยังกุดเลย
โอ้ยขออนุญาตนั่นพวกมาแต่ของมาหนวล
เตียงตับเหรอ
เกี่ยงตับ
ว่าสิพัดไปกินแล้วบ่ไปก่อนแล้ว
อืม
ถามอยู่ว่าไปอยู่อยู่เฮือน
เออไป
โอ้ยหากระส่วนกันพอ ปึบปับ
ไปแล้วกำลังลวกเสร็จ ไปบ่ได้แล้ว
อืมได้ลวกหรือว่าคันบ่ได้ลวกยังว่าเนาะ ได้ลวกแล้วมันก็ต้องได้ผัด
อืม
เนาะ
นอนเฉยเนาะ
ไม่ใช่เนาะ อืม
หิวนอนแห้งอะไรประดำ
แซ่บไปเห็นอร่อยไหม
อะไรป่ะครับ
ครับ
อร่อยใช่ไหมเอาตังมา
อืม <laughs> นั่นในเกา
เดี๋ยวจะผัดให้กินใหม่
ในในจักรยานในจักรยานเอาเลยลุงหมี ตังพี่เทน
ไม่มี
อะไรป่ะ
เคยกินไหมเนี่ย
เคยกินอยู่
เคยกินไหมอยู่ที่สุรินทร์น่ะ
เคยครับ
อร่อยเหมือนที่นี่ไหม
อร่อยอยู่บ่อยู่ไทย
ไม่รู้
อ้าว
นี่อย่างก็เคยทำให้กิน
ทำไมไม่รู้ล่ะโต ฮะ
นี่อย่างก็เคยทำให้กิน
ยายเหนียงเคยทำให้กินอร่อยไหม
ยายเหนียงทำไม่อร่อยเท่าบะหมี่อะ
อร่อยจำบะหมี่เห็นอยู่บ่
พอยายเหนียงไม่ใส่ผงชูรส ของบะหมี่ใส่ผงชูรสกิโลหนึ่งอ่ะ
ลองหัวโลนเด้อ
ก็เลยอร่อยอ่ะ
กินได้ไหมผู้จิน
อืม
ไม่อยากบ่
ยายเนียงใส่แต่น้ำตาลวะ
ดึงส่งเท้าลงเนี่ยเฮ้ย
คล้ายๆมันผัดไทยอ่ะ แล้วก็ใส่ถั่วป่นลงไปใส่พริกบีบมะนาวใส่ ใส่ผักตังใต้
อืม เป็น
ผักกล้วยไส้
อืมเก่งเก่งเก่งกินมันเบิดลูกกินมันเบิด
ผักชีก็
อืม
พริกป่นหวย
เบิดชีนเลย
ต้นหอมเพิ่มได้นะพี่เทน
เบิ้ล
โอ้โหดู
น้องน้ำจะหมดไหมน้องน้ำต้องกินให้หมดนะ
สวดใจบางอย่างมันยัดใจงัดใจ
ไม่มีใครเหลาไม่
<laughs>
ใช่ชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แต่ไม่พาไปสักที
โอ้ทางนั้นก็ทูทู ไผ่กระเป๋าทำไมพ่อสิน
ไปกินข้าวเที่ยงบ่
โอ
อื้ม
แกงหน่อไม้
มีมีแต่แกง
อ้อยก็
ก็ไม่กิน
หน่อไม้
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
มันจะให้กินอะไรมีแต่แกงหน่อไม้พอ
ไม่ทราบไปกินยังวะ
มีแต่แกงหน่อไม้แล้วลุงกินน้องกินแล้ว
กินเฮียของเขา
มียังกิน
คำสองคำเนี่ย
ชานมจะกวดชานม
คอยกินข้าว
อากาศมันร้อนเกิน
โอ้ยอีดำ
วันนั้นวันนั้นเด็กมันไปขุดรูตัวเนี้ยมันมันมันหาหนู
อืม
นอนลูกนอน
มันฮ้อน
มันกัดนั่นนั่นออก
มันนอนเกินมันก็บ่อยากนอน
มันจะเอาสังกะสีออกมันเอาออกไม่ได้
อืม
เมื่อไหร่มันจะเอาอันนั้นออก
กินไปกินไป
ไม้ มันมีมันมีหนูแล้วก็มีงูสิง
อืม
ใช่
ว่ามันมีงู แล้วก็งูกินป่า
สิ ใกล้สิอิ่มแล้วเด้เว้าได้เลย
กิน
อืมเอากินกิน อีกสองบึดนะเบิดเลย ในห้องประดำมากินน้ำ ประดำหิวนอนแฮง
ประดำสลบสลาย สภาพกันมาไวครับ อย่างคืน
บ่ม่วนเลย
หัว บ่ม่วนนะก็
แต่ก้าวเราเข้าไป จนปิดวงตีสอง
<laughs>
อันนี้ไปก็สิบโมงแล้วเนาะเพิ่นฮอดก็เว้าแล้วก็ไปนั่งมาชั่วโมงเดียว
ไป จักคนได้หนังหรือบ่แหละ
เที่ยงคืนมาล่ะ
อือ ไปนั่งบ่พอชั่วโมงบ่เพิ่น คนก็บ่มี มันบ่แม่นมื้อบุญแล้วเขาบ่ไป
อ๋อ ให้ขุดหลุมที่นอนของมัน
อืม
โอ้โหเติ้ลทำไมพุงปิ้นแบบนี้
กินเยอะ พี่เติ้ลบอกว่ากินเยอะ
เออพี่เติ้ล
อืม
เม็ดพริก
บริติ้งเลยนะประดำ ไหน
ไม่ตี
นี่ไง
บามีใส่พริกบ่
อืม
อันนี้เข้ามาไว้ก็กิน
ไม่เหลือหรอกเนาะพี่เติ้ลเนาะ
เออหิวนะพากันมา
มาก็โอ้โห ไม่เหลือแหละ
เธอเด็กกันห่อข้าวกับ
ไปจากคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กะลาผัว
แปดคน
เอ้า หนึ่ง
แปดคนมันก็บ่เค็มมันก็สิลงอยู่หน้ามันพู้นแหล้ว
เออเก้าทั้งไอ้เข็ม
หนึ่ง
เต็มรถไปแล้วส่วนคนไป เขา เขาทำไปไปแนวไปหลายคนมา ไปรถ
เก้าคนนะ
หนึ่ง สอง
ในเฮือนเท่านี้ก็
เก้าลุงแหล
ตอนนั้นในเฮือนเท่านี้ก็สามเนาะ
แปด เก้า
ก็สาม
สามในเฮือนเท่านี้
อีเอื้อยลุงเจ้าแล้วก็ลุงเทน
เขาไปลงท่าอะไรเนี่ย
นั่นแหละยังว่า
สิไปอั่น
บ้านบ้านน้ำพอง
ไปห้วยคอบบ่
อ่ะ
ท่า
นะครับ
ปากก็เคาะไปแล้วเฮ้ย
เหมือนกันบ้านน้ำพองท่ามันก็อยู่บ้านน้ำพองท่าพู้นแหล้ว
ลุ่มลงไป
อืมสิลงนี่
ปางห้วยคอบ
ลุ่มห้วยคอบ
สิลงหัวเคาะพะวะ
คันปางห้วยคอบกับในบ้านข้อยอันนี้ บ้านนาวาปางห้วยคอบนะ
มันขึ้นขึ้นกันแล้ววะบ่
เขาบ้านน้ำพองท่าก็พู้เทิงเฮือนก็โมต้นพู้อยู่ลุ่ม
สิลงนี้ค่ะวะ
เขาไปสู้ไผ
อืมคันลงนี่ก็ปางห้วยคอบ
ตะแหละตะแหละพาไป
เออ พวกว่า
คันว่าท่าน้ำพองท่ามันก็อยู่ลุ่มพู้นแหล้ว
หมดแล้ว
เอาอีกบ่
ไม่
อืมเก่งเก่งเก่ง
ดอนเขาจูดงานนี่มันเละมันแห้งแล้งแล้วเขาจูดป่าเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง
อืมเขาจูดให้ไว้ไว้ปลูกบัดนั้นน่ะเด้
เออเขาจูดแบบทางแล้วจูดแบบ
เขาสิจูดนี่แหละ
โกมังหุ่นกาเรื่องเต็มต้นมันกลายเป็น ไผ่ลวกมันเด้พวกมัน
เนาะ ก็เสียดายเนาะ
สวนกล้วยสวนนะ
ลางเทื่อก็บ่แม่นว่าเจ้าของสวนอิหยังจูดลางเทื่อก็คนอื่นเนาะเข้าไป แล้วเขา ต่อยไฟโพกประโยชน์ประยอง
มังหุ่นเรื่องเต็มต้นมันเรื่องอันไผ่ลวก
ยังก็เฮ้ย
อีกอย่างเขาก็เตรียมแปลงไว้ปลูกเลยจักหน่อยนี่ก็ฝนตกนี่
ฝนตกเขาก็เริ่ม
เขาก็ไปปลูกอันนั้นอัน
อีบ่
ปลูกนะ
นี้ไว้
อยากอยากไปแล้วบาดเด็กกี่ปัวอยากไปหันค่ะ
นี่เล่นซ้ำนี้เขาก็เริ่มไปปลูกไว้แล้วคามันแปลน จักหน่อยก็ฝนตกมันก็ออกงาม
จะคือฮู้
หยัง
จะคือฮู้มีดอนมีที่อยู่ดอนบ่จันนะเฮ้ย
อ้าว ก็มีแหละตั้งเป็นไร่
หมูไปขายมานะเสีย
อ้าว
จักหน่อยน้ำท่วมได้สิเอ้ย
<laughs> นั่น
เขาปลูกเขาเจ้าปลูกนะยาม ดำนาแล้วเขาเอามาขายนะมันก็
อืม บักพริกข้าวโพดมัน
อืมดำนี่อืดเลยดำนี่ สิเบิดอยู่บ่ดำ
ผมกล้วย จำต้นข้าวต้นข้าว
สิเบิดอยู่ดำ
ความสูง ทั้งใหญ่ทั้งสูง
ลำใหญ่สูง